สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องรุ่งทิพย์ชาแนลนะคะทุกคน รุ่งทิพย์ก็เอาบรรยากาศทางทิศตะวันออกของหมู่บ้าน มาฝากมาตอนพี่น้องเนาะจ้ะเนาะ นี่คือ ทุ่งนานะคะ ส่วนที่เป็นต้นไม้นะคะ คือต้นกระบกเด้อต้นไม้ใหญ่ๆนั่นเนาะ เดี๋ยวรุ่งทิพย์สิซูมให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่า เป็นเยี่ยงไรนะคะ นู่นค่ะ ทุกคนค่ะนั่นเด้อ เห็นเศียรหลวงพ่อใหญ่ไหมคะ นั่นนะคะคือ หลวงพ่อใหญ่โพสีแห่งวัดโคกก่องเรานะคะ นั่นก็คือหลังคาโบสถ์นะคะ ที่แหลมๆตรงกลางขาวๆน่ะคือ น้ำประปานะคะ ก็ เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว ซูมกลับก่อนนะคะ เอากลับมานะคะ นี่เด้อค่ะเด้อ รุ่งทิพย์กลับมา ทงหน้าคือเก่าเนาะจ้ะเนาะความสุขของรุ่งทิพย์คือทงหน้า รุ่งทิพย์มาลัดเลาะริมห้วยนะคะ ทุกคน ลัดเลาะริมห้วยน่ะตรงนั้น ก็ เห็นไหมคะ ข้าวโพดค่ะข้าวโพดเด้อ ของน้า เพิ่นปลูกข้าวโพดเนาะจ้ะเนาะ ลัดเลาะริมห้วย ส่วนตรงนี้ก็คือ น้ำห้วยนะคะ เด้อ พี่น้องจ๋า ชมความสวยงามบรรยากาศ สูดโอโซนบริสุทธิ์ เห็นต้นไม้ดอกเหลืองๆไหมคะ นี่คือต้นกระถินนรงค์นะคะ ต้นกระถินนรงค์ สมัยก่อน เพิ่นจะเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดสุรินทร์นะคะ คือต้นกระถินนรงค์ แต่เดี๋ยวนี้ เพิ่นใส่ต้นกันเกาเนาะค่ะเนาะหรือว่าต้นมันป่าเนาะจ้ะเนาะข่อยบ่แน่ใจเด้อว่าทุกมื้อนี้ต้นไม้ประจำจังหวัดคือต้นหยังเนาะค่ะเนาะ แต่ไม่ใช่ต้นกระถินนรงค์แล้วนะคะ คือว่าแต่ว่ารู้แต่ว่าต้นกลันเกาหรือว่า ต้นมันปลาน่ะเนาะจ้ะเนาะเพิ่นนิยมมาเฮ็ด ศาล หลักบ้านหลักเมืองเนาะค่ะเนาะ พี่น้องจ๋า ใต้ต้นกระถินนรงค์นะคะ ใต้ต้นกระถินนรงค์เป็นหยังรุ่งทิพย์จังมักมาใต้ต้นกระถินนรงค์ ใต้ต้นกระถินนรงค์ก็จะมีเห็ดผึ้งขมให้เรา ได้เก็บ กินรับประทานเนาะค่ะเนาะแต่ว่าสืบเนื่องจากว่าวันนี้ คือบ้านรุ่งทิพย์แล้งเนาะค่ะเนาะ กะเห็ดกะสิบ่ทันหลายปานใดคือเพิ่นกำลังน้อยกำลังออกอยู่ แต่ว่ารุ่งทิพย์กะสิเอาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่อันนี้คือ เห็ดละโงกยูคานะคะ เห็ดละโงกยูคาหรือว่าบ้านรุ่งทิพย์สิเอิ้นว่า เห็ดละโงกหินเนาะค่ะเนาะนี่เห็ดละโงกหิน รสชาติจะหอมหวานจ้ะ เพราะว่า ก็จะกินกันอยู่นะคะ แล้วทีนี้ก็ เดี๋ยวรุ่งทิพย์กับพาพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ นี่นะคะ แถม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 นี่นะคะ คือ เห็ดผึ้งขมที่รุ่งทิพย์ได้เก็บมาเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวนั่นก็คือ เห็ดละโงกอยู่ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ คือเห็ดละโงกหินเนาะจ้ะเนาะ ริมน้ำห้วยนะคะ น้ำห้วยนี่กะ พี่น้องเฮากะสิหาปูหาปลาหาหอยหากุ้งนะคะ คือน้ำห้วยนี้ก็จะ หล่อเลี้ยงเราเนาะใช้ทำการเกษตรก็ได้ ถ้านาข้าวไม่มีน้ำนะคะ ถ้านาข้าวขาดน้ำเราก็จะสูบน้ำจากลำห้วย ใส่นาข้าวเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือ ชนบท บ้านโคกก่อง เนาะค่ะเนาะของ บ้านรุ่งทิพย์เนาะค่ะเนาะนี่คือ คูห้วยนะคะ คูห้วยสิมีสองฝั่งเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ฝั่งนู้นฝั่งนู้นนะน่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 ะฝั่งนู้นนะคะน่ะ ฝั่งนู้นกับฝั่งนี้นะคะ ตรงกลางก็จะเป็นน้ำห้วย ก็จะมี นาข้าวเขียวขจี มาฝากพี่น้องรุ่งทิพย์กะ หาเห็ดต่อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ